กลางปี 1942 ในสมรภูมิเกาะกวาดาคาแนล ท่ามกลางไฟสงครามที่ดุเดือด ทหารหนุ่มจากฟิลาเดลเฟียคนหนึ่ง ได้จารึกตำนานแห่งความกล้าหาญ อาร์ล สมิธ พลปืนกลแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ ประจำแนวป้องกันริมแม่น้ำอิลู เมื่อค่ำคืนวันที่ 21 สิงหาคม กองทัพญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลบุกเข้ามาในความมืด เสียงปืนและระเบิดดังกึกก้องไม่ขาดสาย สมิธกดไกปืนกลบราวนิงอย่างไม่หยุดยั้ง ล้มศัตรูทีละระลอก แต่ท่ามกลางการสู้รบ เขาถูกสะเก็ดระเบิดจนตาบอดสนิท หากเป็นใครอีกหลายคน คงสิ้นหวังและถอยหนี แต่ไม่ใช่สมิธ ด้วยเสียงบอกตำแหน่งจากเพื่อนร่วมทีม เขายังคงเล็งและยิงต่อเนื่อง กวาดศัตรูเป็นร้อยๆ นาย จนการบุกของญี่ปุ่นพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อควันปืนจางหาย นาวิกโยธินยังคงยืนหยัด และชื่อของอาร์ล สมิธก็ถูกจารึกเป็นตำนาน หลังสงคราม เขากลับบ้านแม้สูญเสียการมองเห็น แต่ได้รับเหรียญกล้าหาญเนวี่ครอส และกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ไม่ยอมแพ้ อาร์ล สมิธ ชายผู้ตาบอดในสนามรบ แต่สายตาแห่งความกล้าหาญของเขา จะไม่มีวันดับมอดครับ